อยากแก้เช90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เจ้ายักษ์ก็ กวาดมา เนี่ยนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้วฝั่งนี้ข้างหลังแต่หินนี่เราจะเก็บไม่หมดแล้วนะคนขับบอกว่าหินมันเยอะผมกวาดได้ไม่หมด ก็เลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกับเขาเอง เพราะว่าหินมันก้อนเล็กๆมันกวาดมา ใบมีดเราอะเนาะ มันนั่นอยู่ ถ้าก้อนใหญ่ๆลากไปข้างๆไว้หมดแล้ว มันก็ไม่หมดหรอกยังเหลือกองนี้แหละ <laughs> ที่ยังมีอยู่ก้อนใหญ่ๆนี่ไงข้างๆได้เราเก็บไว้เรากวาดให้แต่พอก้อนเล็กๆปุ๊บเนี่ยมันจะลำบากนิดนึงเนี่ยค่ะ กวาดตามไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยกัน เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปส่งไลน์ไปบอก ไม่ได้จะบอกลุงประหลัดผู้รับเหมาถมที่แล้วนะบอกเจ้าของที่เลย แกขอเบอร์มาแกขอไลน์มาเมื่อกี้เมื่อวานไม่ใช่เมื่อกี้ บอกว่าเดี๋ยวจะจ้างให้ไปทำทางให้หน่อยบอก เจ้ายักษ์นะคะ แต่แกบอกว่าเออนี่งานเราส่งไลน์ให้พี่ดูด้วยนะ ก็โอเค ได้ค่ะไม่ใช่ปัญหา ก็เดี๋ยวค่อยส่งไปบอกเขาค่ะว่าหินก้อนเล็กๆแบบเนี้ยมันลำบากกว่าลำบาก จะใช้เวลานิด มันจะยืดเยื้อไปหน่อย เพราะว่าไอ้ที่ก้อนใหญ่ๆอ่ะเดี๋ยวเราก็เก็บลงมาข้างๆให้หมดแล้วนะคะ แต่ก้อนเล็กๆ แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็ถ้าเกิดเขาจะนั่นที่เขาก็ต้องเทคอนกรีตเทอะไรอีกที่แหละ เดี๋ยวเขาต้องเอารถ บดมาอีกรอบนึงอยู่ดี ถ้าเขาจะปลูกสร้างเลยนะคะจะทำสิ่งปลูกสร้างอ่ะเพราะรถบดต้องเข้าอ่ะรถบดไม่เข้ามันก็ไม่ได้ใช่ป่ะคะอันนี้คือเรา ปรับเป็นแค่ระดับไม่ใช่ปัญหา เนาะ เขาข้างตัวเองไว้ก่อน <laughs> พูดแรงเรื่องจริงนะคะว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องถ้าเกิดเขาจะเอาระดับแค่นี้รถบดก็ต้องเข้ามาอยู่แล้วอันนี้คือลง งานนี้คือแค่ถมนะคะ จะสร้างต้องรถบดมา แดดดีมากค่ะ นี่อุตส่าห์หาที่ร่มๆแล้วนะ แต่กล้องย้ายเก้าอี้108ตลบแล้วนะเก้าอี้ จะอยู่ตรงไหนก็เกะกะนะเขา ก็เลย ย้ายมุมไปเรื่อยๆ เดี๋ยว ข้าง หลังนี่ก็คือน่าจะครึ่งวัน ข้างหน้าก็อีกครึ่งวันก็ดีละมั้ง ว่าแต่อยากกะเกณฑ์เลยเนาะ ไปดูกันอีกทีหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวสักพักตากล้องก็ ไปก่อนแต่ตอนบ่ายค่อยมาดูอีกรอบหนึ่งว่าน้าคนขับแก คันถือ ถึงไหนแล้วอะไร เหงาเลยวันนี้นะคนขับอยู่คนเดียว ทุกวันก็จะมีพวกน้าๆรถบรรทุกเขาอยู่ บางคันไม่รีบวิ่งก็มานั่งคุยกับเพื่อนกับน้าคนขับ ระหว่างโบกดิน ยังไม่ได้รุนอะไรมากอะไรเงี้ยรอรถมา โบกรถ นี่หินก้อนใหญ่ๆ ตรงนั้นต่ำนะแต่ว่าเดี๋ยวนะเราจะลากไปตรงนู้น ลากไปขอบๆกองนี้ก็จะเยอะเหมือนกันนะ หิน ตั้งต้องมองในหินนะคะ หิน ลากไปไกลเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยนะคะก็ให้นางคนขับไปไล่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่T-S 90ขอบคุณพี่ๆเพื่อนที่กดติดตามนะคะ ตอนนี้ก็คือ ให้นางคนขับกับเจ้ายักษ์ทำหน้าที่ไปนะคะ แล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ